สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อิสานบ้านหนองหวาย พามาลอยเรือพี่น้อง <laughs> สิพาพี่น้องไปไส พี่น้องว่าผมสิพาพี่น้องไปไส ผมสิพาพี่น้องมาฮู้จัก ของกิน ในแม่น้ำ ของกินในแม่น้ำบ่ได้หมายถึงปลาอย่างเดียวเด้พี่น้อง ผักครับ พี่น้องสิฮู้จักผักนี่บ่นอ อันนี้ผมก็เพิ่งฮู้จักนะครับฮู้จักจากผู้เฒ่า ไปหว่านแหนำกันพี่น้อง บัดนี้เพิ่นพากิน มันแซ่บพี่น้องครับ ผมเลยว่าสิพาพี่น้องมาฮู้จัก ผักชนิดนี้ เอิ้นว่าผักเอ่อ ผักนางสุ่มพี่น้อง ฮู้จักบ่น้อบัดนี้ ต้องเป็นผู้เฒ่าเด้อครับแต่สิฮู้จักคนรุ่นใหม่ๆบ่ฮู้จักนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเห็นยอดมันได้สิให้พี่น้องเบิ่ง กินกับปลาแดกบองนะครับ ปลาแดกบองครับไอ้ จี้ปลา นี่ครับพี่น้องครับ ยอดเครือนางสุ่ม อืม มันอยู่ตามฝั่งแม่น้ำนะครับ รสชาติเป็นจั่งใดวะติ <coughs> รสชาติมันก็สิ ฝาดๆออกหวานๆนะครับ กินกับปลาแดกบอง เดี๋ยวผมสิเก็บไปกินให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันอยากอ่อนโพดเนาะ มันต้องใบ มันต้องเป็นใบสี แก่ๆกว่านี้จักหน่อยนะครับจะสิกินแซ่บ นี่พี่น้องครับ เคยกินบ่เนาะไผเคยกิน ไผเคยกินยกมือขึ้น <laughs> เนี่ยพี่น้อง ไอ้พุ่มมันนะครับ พุ่มใหญ่มันนะ บ่แม่นว่าผู้ใดก็สิฮู้จักสิได้มีโอกาสลิ้ม ลองชิมรสนะพี่น้อง บ่บ่ฮู้จักนี่บ่ได้กินนะครับ เข้ากันดีกับปลาแดกบองพี่น้อง เนี่ยครับ แม่นฮู้จักก็บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเลยพี่น้อง มันบ่ทันแมง แมงสิกินเบิดก่อนนะครับ มันเป็นของแซ่บนะกินกับปลาแดกบองเด้อพี่น้องเด้อจีกปลาแดกบองกินกับข้าวนะ โอ้หมด <laughs> เนี่ยครับ อันนี้เครือมัน ครับ ลองมึงเด้อครับเด้อ เนี่ยพี่น้องครับ แนวการันตีความแซ่บของมัน ของผักชนิดนี้ครับ บ่แม่นว่าสู้จักเราสิได้กินเด้อพี่น้อง เหลือแต่กลางเสียครับเห็นบ่ บ่ได้กินง่ายๆเด้ หายากอีหลีเด้อพี่น้อง เนี่ย ปงยอดบ่ได้ครับปงยอดแล้ว มันมี มันมีแมงควายสิกิน อยู่ตลอด เมื่อกี้ผมพายเรือไปไกลครับ ได้บ่หลาย เนี่ยได้ซ้ำเนี่ยเดี๋ยว ได้ซ้ำเนี่ยพี่น้อง ได้ซ้ำนี่อีหลี หาคักแล้วได้ซ้ำนี่อีหลีพี่น้อง บ่ได้หากินง่ายๆครับผักชนิดนี้บ่ได้หากินง่าย เกิดในฝั่งแม่น้ำนะพี่น้อง อยากแนะนำให้พี่น้องฮู้จัก เพราะว่าผมประทับใจ ผมประทับใจว่ามันแซ่บนะพี่น้อง แซ่บอีหลีกินกับปลาแดกบองเด้อ มันจะออกอ่า ฝาดน้อยๆแล้วหวานนะครับหวานติดลิ้นเลย โอ้แซ่บกินแล้วมีแห้งครับ มีแห้งหวานแหต่อไป <laughs> เนี่ยครับโอ้พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันมัน ปงยอดบ่ได้เลย ปงยอดแล้วมีมีแมงกินเบิดเห็นบ่พี่น้อง ยอดโอ้วจังซี่ก็บ่ได้มาบ่ทันมัน มื้อนั้นผมมา ผมมาเบิ่งน้ำผมเห็นยอดมันหลายผมเลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง มาเก็บไปกิน บ่ทันครับ แมงกินเบิดแล้ว น่าเสียดายเนาะ ได้หน่อยนึงก็พอได้หายอยากครับพี่น้อง สำหรับการหาปลา โอ้ยาก <laughs> ยากยากอีหลี น้ำขึ้นแบบนี้ยากอีหลีพี่น้อง ว่าหันบกลงไปแล้วแหหกศอกก็ พอสิได้ว่านได้อีก จักแขนหนึ่งว่าหนึ่งก็ว่านได้แล้วบัดนี้ ฝนตกขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ยเต็มฟังพอรอคือเก่า ห้ามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมมีเหยื่อ มีโอกาสดีๆเด็ดๆจะสิพาพี่น้องมาปักเบ็ด แต่ว่าในแม่น้ำนี่ต้องใส่เหยื่อปลาเด้ บ่ได้ใส่เขียดเด้ครับ แต่ใส่เขียดนี่บ่ได้กินเด้ครับ ปลาแม่น้ำนี่กินปลาเด้อ กินปลาเข็งนะครับปลาหมอน้อย แต่ว่าสิได้มาใส่บ่ได้มาใส่เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนพี่น้องบ่ทันมีเหยื่อเลย เราต้องรอ รอพู้นน้ำมากครับถึงสิมีลูกปลาหมอ ออกน้ำ ไปหาเล่นน้ำน้ำท่วมน้ำแกงมา เราจะสิมีโอกาสได้ลูกปลามาเสียบเบ็ด ช่วงนี้ก็ อดทน <laughs> อดทนรอพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้ หาปลาหนองใดก็บ่ได้ รออย่างคัก อยู่แม่น้ำเฮาผักบ่อึดบ่อยากพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่กับ ไก่ธรรมชาติคือคือจังผมเนาะ บ่อึดบ่อยาก แนวสิกิน บ่พื้นผักนะ บ่จำเป็นต้องพึ่งผักตลาดปานใดดอก มันแต่มีเวลา คืออยากอันใดก็มาหาเอา